สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันพฤหัสทางเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง กุหลาบหน้าบ้านค่ะพี่น้อง ก็เฒ่าเฒ่าดอกจ้า ดอกใหญ่ๆ บานๆ ซะดอกพี่น้อง เสียดายมันจ้าพี่น้อง มันหอมหอมเด้จ้า บ่เป็นหยังจ้า ใส่ได้อยู่ ใส่แจกันไว้มื้อหนึ่งสองมื้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาหมู่เจ้ามาตัดต้นฟันสิงโตค่ะพี่น้อง ดอกมันจะเอาไปอ่อมใส่ไก่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ของแซ่บเด้พี่น้องนี่ ต้นมันก็เอาไปแกงคือผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง ดอกมันก็เอาไปอ่อมใส่ไก่จ้ะ กินเป็น เพราะว่าอันย่าพากินจ้ะ นี่ได้แล้วค่ะพี่น้อง เอาไปอ่อมใส่ไก่จ้ะ แซ่บเด้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นผักลิ้นปี่ค่ะพี่น้อง เอาไปอ่อมใส่กันจ้า ไปกินกับป่นกับแจ่วนี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง บัดนี้พาหมู่เจ้าไปอ่อมไก่เลยจ้ะ มาจ้ะ มาอ่อมโครงไก่ค่ะพี่น้อง คั่วไก่จักหน่อยเลยพี่น้อง เฮาก็ปิดฝาจักหน่อยจ้ะ ใส่ไก่ไปแล้ว เดี๋ยวเฮาค่อยคนมัน ปิดฝาไว้จ้ะ ถ้ามันแห้งก็ใส่น้ำจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พอเบิ่งว่าไก่สุกแล้วจ้ะ เฮาก็ใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอมลงไปจ้ะ ที่ตำไว้แล้วค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ผงนัวจ้ะ ปลาหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว ก็ใส่พอดีจ้ะ ผักกาดหินจ้ะ ผักลิ้นปี่ ผักชี ดอกฟันสิงโตค่ะพี่น้อง เน้นผักจ้ะพี่น้อง ใส่ผักไปค่ะ ปิดฝาจักหน่อยค่ะพี่น้อง พอผักยุบจักหน่อยแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ตักเสิร์ฟค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อ่อมโครงไก่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ หอมหอมค่ะพี่น้อง ใส่ห่อข้าวไป มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมกไก่ใส่กะหล่ำปลีค่ะพี่น้อง นี่ก็ได้ไก่มา 2 ขีดค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าไปจ้ะ หน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผงนัวหน่อยหนึ่งจ้ะ ถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะพี่น้อง รสดีจ้ะ 1 ช้อนชาจ้ะ พริกจ้ะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง หัวหอมจ้ะ กะหล่ำปลีค่ะพี่น้อง เฮาหาปลีกล้วยบ่ได้ เฮาก็ใส่กะหล่ำปลีแทนเลยค่ะ ต้นหอมค่ะพี่น้อง ขยำให้เข้ากันแบบนี้พี่น้อง มาหมกเด้อพี่น้อง ใส่ฟอยล์สองอันเลยจ้า มาห่อค่ะบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง จ้า หมกไก่นึ่งสุกแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ข้อยสิแกะเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้ ซิมเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า